5 ข้อดี 5 ข้อเสียของกองทุนรวม ต้องรู้ก่อนซื้อขายกองทุนนะ คลิปนี้จะมาสรุป 5 ข้อดี 5 ข้อเสียของกองทุนรวม ว่าควรจะรู้อะไรบ้างก่อนที่เราจะลงทุนในกองทุนรวม แต่ถ้าเกิดใครไม่รู้จักกองทุนรวมว่าคืออะไรนะครับ แนะนำให้ดูในคลิปนี้นะ กองทุนคืออะไร ใครควรลงทุน อยากมีเงินเก็บต้องรู้ ฝากกดติดตามช่องปัญหาเรื่องเงิน ผ่อนยืมกู้ออม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีเพจปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ไปกดติดตามกันด้วยล่ะสำหรับข้อดีของการลงทุนในกองทุนรวมนะครับก็ประมาณนี้เลยนะ 1. นโยบายในการลงทุนเนี่ยมีมากมายหลากหลาย ตามที่เราต้องการเลย ไม่ว่าจะลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็ตาม อย่างหุ้นกู้ หุ้นสามัญอสังหาริมทรัพย์ ทองคำน้ำมันหรือต่างประเทศเนี่ยมีหมดเลย แถมมีหลายระดับความเสี่ยงผลตอบแทนให้เราเลือกตามที่เราต้องการได้เลย อย่างที่2นะครับมีมืออาชีพที่เข้าถึงข้อมูลต่างๆนะอย่างเช่นสถานการณ์บ้านเมือง เศรษฐกิจต่างประเทศ หุ้นรายตัวบทวิเคราะห์ต่างๆ รายละเอียดปลีกย่อยอีก นอกจากนั้นยังช่วยดูแลพอร์ตการลงทุน สร้างความมั่นใจและลดภาวะที่เราต้องไปศึกษาข้อมูลเองด้วย อันที่3นะคะสามารถกระจายความเสี่ยงได้ง่ายนะ โดยที่ไม่ต้องมีเงินเยอะนะ อย่างเช่นถ้ามีเงิน 10,000 บาทเนี่ย เราอาจจะซื้อหุ้นกู้ได้เต็มที่ก็1ตัวหรืออาจจะซื้อไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดเราซื้อกองทุนเนี่ย เราจะได้หุ้นกู้ที่อยู่ในกองทุนเนี่ย30-50 ตัวเลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องวิ่งหาซื้อเองด้วยซ้ำเขาจัดการให้หมดแล้ว ข้อ4นะครับ มีบทสรุปต่างๆให้กับนักลงทุนด้วยนะ อาจจะเป็นรายไตรมาสหรือจะเป็นรายปีว่ากองทุนเนี้ยเป็นยังไงบ้างในปีที่ผ่านมา เปรียบเทียบผลงานในอดีต ผลงานกองทุนอื่นๆ และแผนการในอนาคตด้วย ข้อ 5 นะครับ คือการลดหย่อนภาษีนะ กรณีเราซื้อ SSF หรือ RMF เนี่ย หรือในอนาคตอาจจะมีกองทุนใหม่ๆ ตามเงื่อนไขสรรพากรออกมาอีกนะทำให้เสมือนว่าเราได้รับผลตอบแทนเพิ่มขึ้นทันทีนั่นเอง อย่างเช่นนะครับ ผมเสียภาษีอยู่ที่ 20% เนี่ย แสดงว่าถ้าเกิดผมซื้อกองทุนเนี่ย 100,000 บาท ผมก็คือได้เงิน 100,000 บาทนั้นเลย แต่ถ้าเกิดผมไม่ซื้อกองทุน 100,000 บาทเนี่ย ผมต้องเสียภาษีให้รัฐไป 20,000 บาท แล้วผมจะได้เงินสดมาแค่ 80,000 บาทเท่านั้น แต่นี้ก็มีข้อแม้นิดนึงว่าถ้าเราซื้อกองทุนเนี่ยมันต้องถือระยะยาวนะครับ อย่างเช่น SSF เนี่ยรู้สึกจะ 10 ปี ส่วน RMF เนี่ยขายได้อีกทีหนึ่งตอนที่อายุ 55 ปีเลยนะครับสำหรับข้อเสียของกองทุนรวมที่คุณควรจะรู้เลยนะครับ 1. นโยบายที่จำกัดของกองทุนนะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับผลตอบแทนที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะต้องกระจายความเสี่ยง อย่างเช่น ห้ามซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไป ห้ามซื้อหุ้นเกิน 80% ของพอร์ต หรือการต้องคงสถานะของพอร์ตให้เท่าเดิมตลอดเวลาเนี่ย ซึ่งส่วนนี้ทำให้เรารู้สึกว่ามันอาจจะได้รับผลตอบแทนที่น้อยกว่าปกติ แต่ข้อเสียเนี้ยเราก็แก้ไขด้วยการที่เราไปเปลี่ยนกองทุนให้ถูกใจเรามากกว่าเดิมเท่านั้นเอง ข้อ2นะครับคือค่าธรรมเนียมกองทุน โดยปกติแล้วจะมีค่าธรรมเนียมทั้งตอนซื้อและตอนขาย แล้วก็ระหว่างปีด้วยนะครับทำให้หลายๆกองทุนเนี่ยผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ยจะต่ำลงกว่าปกตินั่นเอง โดยเฉพาะกองทุนที่จ้างคนเก่งๆมากๆเลยเนี่ยมาลงทุนนะ อาจจะมีค่าธรรมเนียมที่มากถึง 5% ต่อปีเลยนะครับ ซึ่งเยอะมากๆอ่ะ ก็เลยต้องระวังนิดนึงนะครับ เรื่องค่าธรรมเนียมนี่เป็นตัวหนึ่งทำให้กองทุนขาดทุนได้เลยนะครับ ข้อ 3 นะครับ กองทุนรวมส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีเงินเยอะมากๆ กลายเป็นกองใหญ่ๆทำให้การลงทุนในธุรกิจเล็กๆ ธุรกิจโตเร็วเนี่ยมันเป็นเรื่องยากทำให้ไม่สามารถลงทุนในธุรกิจเล็กๆได้นะ ในส่วนนี้เราจะเสียโอกาสเจอหุ้นดีๆ หุ้นที่บอกว่ามันเป็นแบบยูนิคอร์นอะไรประมาณเนี้ย เราจะต้องไปซื้อหุ้นใหญ่ๆเท่านั้นไง เพราะกองทุนไม่สามารถซื้อหุ้นเล็กได้ ข้อ 4 นะ ราคาของกองทุนรวมเนี่ย หรือว่าเราเรียกว่า NAV เนี่ย จะอัปเดตค่อนข้างช้านะ อาจจะประมาณ 2-5 วันทำการด้วยซ้ำ และจะเห็นแค่วันละครั้งเท่านั้น การซื้อขายก็จะช้าลงด้วยนะ อาจจะใช้เวลาประมาณ 1-2 วันเพื่อซื้อขาย และอาจจะรับเงินภายใน 3-5 วันทำการอีกทีนึง ไม่เหมือนหุ้นที่เราซื้อปั๊บได้หุ้นเลย ขายปั๊บก็ได้เงินคืนมาเลย แต่ต้องรอ 2 วันเพื่อเอาเงินเข้าพอร์ตอีกทีนึงนะ ข้อ 5 นะ กองทุนรวมที่ต้องอาศัยความสามารถสูงมากๆเนี่ย กองทุนที่ลงทุนในหุ้นเฉพาะกลุ่ม หรือว่าลงทุนในต่างประเทศเนี่ย อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดผู้บริหารเขาไม่ได้เก่งไม่ได้เฮงอ่ะ เราอาจจะเจอกับการขาดทุนมโหฬารครั้งใหญ่เลยก็ได้นะ ที่จริงก็มีตัวอย่างมาเรื่อยๆทุกปีนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 ข้อดีและ 5 ข้อเสียของกองทุนรวมนะฮะก็หวังว่าจะช่วยให้คุณตัดสินใจในการลงทุนกองทุนรวมได้นะครับสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะครับให้เราดูใน playlist หรือว่าดูท้ายคลิปได้เลยนะใครมีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดูนะครับจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคลิปนะแล้วก็ตอนนี้มีเพจปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมแล้วนะครับยังไงฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย